อะระหัง สัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหัง สัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติปิโส
ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิท อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ
องค์ใดพระสัมพุทธ
สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกะเลนมาน บ่มีมนมีมองมัว หนึ่งในพระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทกำจร องค์ใดประกอบด้วย พระกรุณาดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอคกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สู่เกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิทจักสุจราวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนโจกประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจยาบสันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนมน้อม ศีลกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณยภาพนั้นนิรันดร
สวากขาโต
ภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติ
ธรรมะคือคุณากร
ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตว์สันดานสว่างกระจ่างใจมน ธรรมใดนับโดยมรรคผลเป็นแบบพึ่งโยน และก้าวดับทางนฤพานสมยาโลกอุดรพิสดารอันลึกโอฬารวิสุทธิพิเศษสุขใส อีธรรมต้นทางคันไล นามคณะคานไข ปฏิบัติปริยัติเป็นซองคือทางดำเนินบุจพองให้ล่วงรู้ปองยังโลกอุดรโดยตรงข้าขอโอนอ่อนอุตมง นบธรรมจำนงด้วยจิตและกายวาจา
สุปฏิปันโน ภะคะวะ
โตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกาสาติ
ทรงได้สาวกศาสดา
รับปฏิบัติมาแต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสบรรลุทางที่อัน ระงับและดับทุกภัยโดยเสด็จพระผู้ตัดไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมองเหินห่างทางข้าศึกปองบ่มีลำพองด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกายและเกิดพิบูลพูนพ้นสมยาเอารถทศพล มีคุณอานนท์อเนกจะนับเหลือตราข้าขอนบหมู่พระสราพบทรงคุณานุคุณประดุจจำพันด้วยเดชคุณข้าอภิวันพระไตรรัตน์อุดมดิเรกนิรไสยจงช่วยขจัดโพยภัยอันตรายใดๆจงดับและกลับเสื่อมสูญ
พาหุง
สหัสสมาภินิมมิตสาหุทันตัง คลีเมขรังอุทิตโกรสเสนามารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยสิทธินิจจัง
ปางเมื่อพระองค์ปรมาพุน
ทาวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมาภินโพธิบัลลังก์ ขุนมารสหัสสภหุภาหุวิชาวิชิตขลัง ขีคีริเม ขลประทัง คาชะเหียงกระหึ่มหาน แสนเสกสราวุธประดิษฐ์กาลขีจรอนราน รุมพลพหล พายุหปาน พระสมุทธนองมา หวังเพื่อผจญ วรมุนินทสุชินราชา พระป่าพหล พายุหมา รามาเลือมาลายสูน ด้วยเดชะองค์พระทศพล สุวิมลไพบูลย์ ทานาทิธรรมมวิธิกูล ชนะนอมมโนตาม ด้วยเดชะสัจจวจนะ และนามามิองค์สาม ขอจงนิกรพระสยาม ชัยศรีที่ทุกวาน ถึงแม้จะมี อริวิเศษ พระเดชะเทียมมาร ขอไทยผจญพิชิตพลานอาริแมนมุนินทร